ถึงแล้วครับ
ว่าปลามันกำลังแช่น้ำอยู่
ชึบ ลงรถครับ
ปลามันกำลังแช่น้ำอยู่กำลังรอพูดเราอยู่
นะมันกำลังรอพวกเรามาให้อะไร
ให้อาหารปลา
ไปเดินกันเดินนำหน้าเลย คนให้อาหารปลาต้องเดินนำหน้าเลยเลี้ยวครับเลี้ยวครับซอยเดิม ซอยเดิมมาตามก้นมา
ตามก็มาเหรอ
ตามก้นมาครับ
กูกู
ไปเดินไปเลย เดินนะ
อะไร
เดินมา
เดี๋ยวอะไร
เดินลงมาสิครับ
ก็ลงลงมา
มามาตามมาตามมา ไม่มีอะไรครับวันๆเราก็
จะพานเรา
มาให้อาหารปลาตอนเช้าเราไม่ให้ครับเราให้แต่ตอนตอนเย็น
พอ
เราให้อาหารแต่ตอนเย็นครับ เราให้แต่ยามมื้อแลงครับ
ตอน
ยามมื้อเช้าเราบ่ให้ ยืนเลยครับยืนแล้วก็ก้าวเท้ายาวๆนั่นละนั่นละนั่นละทำแบบนั้นละอ่ะ มีตังเดินมา
เบาเบา
เดินมาเลย สักครู่นะครับ ครับ
ท่านหนูหนูอยากเก็บดอกไม้
ครับ เดินมาหาพ่อแล้ว
หนูอยากเก็บน้องชาย เก็บดอกไม้ไปให้แม่ฉัน
เดินมาหา พ่อ
พ่อ แล้วมาหากับพ่อ
มานั่งยืนตรงนี้ นี่เราก็ดูปลา
พ่อคะหนูอยากเอาดอกไม้ไปให้แม่ฉัน
เอ้ยเอาไปอะไร
อ่ะนี่
มันเป็นดอกหญ้า
มันเป็นดอกหญ้าอยากเอาไปให้แม่ฉัน
ปลานิลมีไหมเนี่ยเออเราเห็นปลานิลแล้ว
ใช่เราเห็นปลานี้มาแล้ว
ตัวโตแล้วลูก
มันโตแล้วใช่ไหม
ปลานิลตัวโตแล้ว
พ่อเนื้อ
ตัวเท่านิ้วโป้ง
ถ้ามีพวกใครมา
นิ้วโป้งปะนิ้วโป้งพ่อนี่
พ่อคะหนูขอให้อาหารด้วยนะ
เอากำเอา
พ่อมันติดมือหนูพ่อ ทำไม่ให้มันติดมือเหรอ
โยนลงไปไกลๆ
โอ้ยมันการหล่นเลยมันไม่ มันชอบติดมือหนูอ่ะ
พอแล้วนั่งดูทีนี้ว้าว ดูดิครับท่านผู้ชมครับปลาในสระเรา
ปลาในฉากเรามาชอบจัน ไม่ชอบ
มีปลาบึกด้วย
มีปลาหมึกด้วยเราไปกินปลาหมึกกันไหม
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวก็ ใช่ไหมใช่ไหมทำไมมันไม่กินนะทำไมมันไม่กินกันหนูอ่ะ ใครไปทิ้งขวดน้ำในฉาพ่อ พ่อใครเป็นทิ้งขวดขวดน้ำในฉาพ่อ
ไม่รู้อ่ะ
พ่อตัน
ดูปลาดูปลา เยอะมาก
ปลาเลย
ปลาซิว
ปลาชิมคืออะไรนะ
ปลานิลมันอยู่ฝั่งนู้น
ปลาชิมมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ปลาชิมมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ มันเคยนอนอยู่ฝั่งนู้น
ปลานิลมันอยู่ฝั่งนู้นปลานิล
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ อยู่ฝั่งนู้นมันกำลังมาหาเราเหรอ ปลาในทะเลมันกลัวพ่อ
มันตัวเล็กอยู่
วะ ทำไมมันกลัวพ่อครับ หนูหนูขอด้วย ต้องกำต้นต้นทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็ไม่เดินมือเลย พ่อครับ เมื่อกี้หนูเห็นปลาเป็นสีเหลืองเลยเมื่อกี้หนูเห็นปลาเป็นสีเหลืองเลย
อือ
ถ้ามันไม่มี ไฟ เมื่อกี้หนูเห็นปลาเลยก็ไม่รู้ปลาเลยปลาอะไร พ่อจำมันได้ไหม ปลาปลา
ปลาตะเพียน
เว้ย
ไม่น่ามีปลาตะเพียนเลยถ้าไม่มีปลาตะเพียนแจ่มเลยสระ
ปลา ปลากระเพียนมามีด้วยเมื่อกี้หนูเห็นอ่ะ เห็นปลากระเพียน ก็มีปลาเยอะๆด้วย ฝั่งนี้มีปลาเยอะ ปลาหนึ่ง มันเยอะ อันนั้นปลาอะไรอยู่ตรงนั้นค่ะ
ปลาบึก
ปลาหมึกเหรอ
ปลาบึก
ปลาหมึกเหรอ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาหมึกมัน เราไปกินปลาหมึกกันไหม
เอาไว้สัก ห้าปีค่อยกินได้ปลาบึกเอาไว้มันตัวโตๆ
ว้า
สี่ห้าปีค่อยกินมัน
ว ว้าวเราไป ปิ้ง ปิ้งที่นากันไหมอ่ะ
ไม่ปิ้งปลาบึกเราทำเป็น จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มเนื้อปลา
แล้วก็รสปลาทูใส่ด้วย พ่อครับกลับบ้านจะจะไม่กลับใช่ไหม
เนาะเราต้องไปสระข้างล่างอีกไงครับ
พ่อครับอย่าไป สาดึกมันอยู่ต้นไหนอ่ะ สาดึกมันอยู่ต้นไหนอ่ะ มันอยู่ต้นไหนสาดึกน่ะ ต้นไหน ต้นนู้นอย่าไปต้นนั้นบ้านด้วย ข้างล่างด้วยอ่ะ อย่าไปข้างล่างน่ะ พ่อครับอย่าไปต้นนู้นน่ะ เมื่อไหร่ก็พาไปต้นนู้นฮะพ่อ ไปต้นนู้นน่ะ เรายังไม่ไปนาต้นนู้นน่ะ
พ่อหาดูปลานิลอยู่ยืนยืนดูปลานิลแป๊บเดียว หายไปไหนหมดเนี่ย นายมีตังค์
มันโดนแฉะมัน
นะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปสระข้างล่างกัน นะครับ
ด้านกันใช่
อะไรนะ
จับมือกัน
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
มันน่ากลัวน่ากลัว
กลัวอะไร
น่ากลัวตัวนี้มันน่ากลัวตัวนู้นไม่น่ากลัว พ่อขุดให้แล้ว
ไปเดิน เดินเลย
นี่
เดินมองไปข้างหน้านุ่น มองไปข้างหน้า
หน้าอยู่ไหน
เอามองไปข้างหน้านุ่นทางเดินไป
ทำเดินเหรอ ทำเดินเหรอ
อืมนั่นแหละ
เดินพ่อครับปล่อยมือหนูเดินได้แล้ว
ไปเลย ครับ ว้าว ขึ้นไปเลยครับ
ใช่เราขึ้นไปเลย เราทำไงอีก
ก้าวขาสูงสูง
ทำไมเราต้องก้าวหา ที่ถึงล่ะ
จะได้ไม่โดนหญ้า
ก็ร่มก็โดนยากเหรอ
หญ้าจะได้ไม่ต้องบาดเท้า
เราไปฉาไหนกันเอิญ
สระข้างล่างครับ
ฉาล่านใช่ฉาล่าน ฉาดึกมันอยู่ตรงตั้ง
นะครับลงไปข้างล่างเลย มันแรงครับฝน ฝนปีนี้ มัน บ่ดีครับ ทางอื่นอาจจะดีนะทาง ทางหน้าเราบ่ดี ฝนแห้งแล้ง เพิ่งได้ดำ ทางอื่นเขาดำไปแล้ว มองนี่ ดำลาก็มู เพราะน้ำบ่มี
นั่นนี่เนาะ
ถึงแล้วที่เดิม จังครับมาลงได้เลยลูก เลยครับมีตังไปดู ไปดูปลา
แล้วก็ไปให้อาหารปลา
อาหารปลาลงครับไปที่เดิมเลย
ไปไหน
ให้อาหารปลา ลงมาสิ ลงมาสิลงมาสิ
รองเท้าหนูโดน
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวเราค่อยลงมาลงมา ทำรองเท้าหลุดมา ลงมาใส่ข้างล่าง
กลัว
กลัวอะไร
กลัวมัน
เอาลงมา
กลัวมันคันอ่ะ
ว้าย จอมจุน
หนูก็ไปก่อนพ่อหนูก็แช่แผล
หืม
ไปแช่
ดูสิ
หนูก็แช่พ่อ
ระวังนะระวังระวังไปยืนที่เดิม
ยืนที่เดิมเหรอ
ตรงนี้ยืนตรงนี้
พ่อยืนตรงนี้นะ
ยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้นแหละเออยืนตรงนั้นอย่าลงมาอีก
ลงมาอีกเหรอ
เอาไป โยนลงไปให้ปลา
ปลามันกำลังรอเดี๋ยว
รอมีตัง
รอมันตัน
โยนลงไป เดี๋ยวมันมาแล้ว
ปลาได้มาหาหนูใช่ไหมพ่อครับเอาเอาให้ตัว ปลานี้ยังไม่มาโอ๊ยโอ๊ยมา มามามา หาพ่อแล้วอ่ะ
ปลาตะเพียน
ปลานี่ ปลากระเพียนมันมันชอบ
ปลานิลไม่เยอะ
ไป ตอนต้องเอาเด็ดเด็ด โอ้ย
ปลานิลยังไม่โตเท่าไหร่ปลานิลมัน
ปลานี่มันเหรอ
ไม่มันแล้วแหละมันมีลูกอยู่หรอมั้ง
มันยังดูดอยู่ ถ้าไปเท เทใส่หาลูกทำไม
หลายตัวอยู่นะปลานิลใหญ่ แต่ไม่ ไม่ได้กินมันง่ายๆ มันอยู่มีแต่ปลาตะเพียน
อุ้ยอุ้ยปลามามาหาหนูอ่ะ
ปลาคาร์ฟก็มีนี่ปลาคาร์ฟอยู่ตรงนี้ปลาคาร์ฟมันไม่ออกไป
ปลาค้ามัน
ปลาคาร์ฟนี่
ปลาค้ามันชอบมาหาใคร วะ ปลาค้ามันมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ ข้างๆเรา
อืม
มันก็กระหมดแล้วนี่ อุ้ยอุ้ย ปลามันเป็นไดกับหัวมัน ขอดูชื่อหน้าหมด
ระวังมันจะล่นหล่นลงไปในสระ อย่าก้าวขาลงไป อย่าลงไป
ไม่ได้ลงไป
อย่าก้าวอย่าก้าวถอยหลังอีก นั่นแหละยืนอยู่ตรงนั้นห้ามขยับไปไหน
อืม อาหารปลาหล่นแล้ว นะครับ
ให้มันกินพอแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอ
อืม
พ่อโยนเลยโยนเลย โยนเลยพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหาพ่อ มันมาหาพ่อแล้ว
ปลาครับ ปลาตะเพียนล้วนๆเลยนี่
ปลา
ปลานิลน่ะมีน้อยแต่ปล่อยเยอะอยู่นะปลานิลน่ะมีน้อยปลาตะเพียนนี่ เยอะมากมีปลาคาร์ฟ
ปลาครับ
ปลาคาร์ฟไม่เยอะ
ปลาครับมันมันมันก็ไปกินกับตันมันก็กินกับพ่อ เรากินปลาครับไม่ได้เดี๋ยว
เอาไป
มันไม่อร่อย
ไปยืนในร่มแล้วก็ปิดคลิปให้ป๊าป๊าด้วยเอาหันหน้ามา
ครับ
สวัสดีครับพี่เพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรา เราก็ไปฉาด้านแล้ว
เราจะกลับบ้านแล้ว ไว้
เราไปฉาด้าน
เออแล้วปิดคลิปให้ป๊าป๊าเลย
ปิดคลิปแล้วเพื่อนๆเรา
ปิดคลิปแล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับไว้เจอกัน
วันนี้กดไลค์ให้มีตังด้วยกดไลค์ให้พี่มีตังด้วย
วันหลังครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ อ่ากดไลค์ให้พี่มีตังค์ด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่กดไลค์